السلام الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ขอชุกรต่อ Allah ที่พระองค์ทรงโปรด ประทานเนียมัตให้กับเราทุกสิ่งทุกอย่าง และฮิดายะห์ให้ประทานฮิดายะห์ให้กับเรานะครับหมายถึงว่านำทางเราให้เรานั้นได้เข้าใจถึง สัจธรรมอันยิ่งใหญ่นะครับสัจธรรมอันยิ่งใหญ่นั่นก็คือว่าเราเกิดมาเพื่ออิบาดะห์ต่อ Allah นะครับและเราจะต้องกลับไปหา Allah ในวันกิยามะฮ์อันนี้เป็นสัจธรรมอันยิ่งใหญ่ที่จะทำให้เรานั้น มีความ เข้าใจและมีความ ชัดเจนนะครับในการดำเนินชีวิตของเรา แล้วเรารู้ว่าแล้วก็ ซึ่งสัจธรรมอันนี้ที่ Allah ประทานให้กับเราในอัลกุรอานเนี่ยนะครับทำให้เรารู้ว่า ธาตุแท้ ของโลกดุนยานั้นคืออะไร นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่จะทำให้เรานั้น สามารถใช้พละกำลังที่อัลเลาะห์ประทานให้กับเรานั้นน่ะไปในทางที่ถูกต้องไปในทางที่จะทำให้ พละกำลังของเรานั้น ทำให้อัลเลาะห์ทรงพึงพอใจและ หลังจากนั้นแล้วนะครับเราก็จะได้พบกับอัลเลาะห์ในวันกิยามะฮ์ในสภาพที่อัลเลาะห์ทรงพึงพอใจแล้วก็ เราเป็นประชาชาติตัวอย่างด้วยนะครับทำให้เรานั้นได้เป็นประชาชาติตัวอย่างที่แท้จริงตามที่อัลเลาะห์นั้นทรงประสงค์จากเรา ซึ่งอัลฮัมดุลิลละห์นะครับในอัลกุรอานเนี่ยนะครับ เอ่อ เอ่ออัลกุรอานเนี่ย เอ่อเป็นคัมภีร์ที่สร้าง สร้างบรรพชนยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเอ่อบรรพชนที่เป็นซอฮาบะห์นั้นนะครับเราจะเห็นได้ว่าอัลกุรอานเนี่ยทำให้เขานั้นมี มีชีวประวัติมีวีรกรรมที่โดดเด่นที่เอ่อเมื่อมนุษย์คิดแล้วเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เหมือนกับเป็นไปไม่ได้ แต่อัลลอฮ์ทำให้เป็นไปได้เนื่องมาจากอัลกุรอานนะครับอันยิ่งใหญ่นี้นะครับคำสอนของอัลกุรอานอันยิ่งใหญ่เนี่ยนะครับทำให้มนุษย์นั้นทำในสิ่งที่เหมือนกับเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเอ่ออัลลอฮ์นั้นได้ตรัสไว้ในอัลกุรอานอายะห์หนึ่งนะครับว่า ซูเราะห์อัตเตาบะห์อายะห์ที่ห้าสิบเอ็ดว่า กุลไลยุซอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมกุลไลยุซีบะนาอิลลามา กะตะบัลลอฮุลานาฮุวะเมาลานาวะอะลัลลอฮิฟัลยะตะวักกะลิลมุอ์มินูน จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่า มันจะไม่มีสิ่งใดมาประสบกับพวกเรานั้นนะครับมันจะไม่มีสิ่งใดมาประสบกับพวกเรายกเว้นแต่สิ่งนั้น จะต้องเป็นสิ่งที่ว่า อัลลอฮ์นั้นได้บัญญัติเอาไว้แล้วนะครับว่าจะต้องประสบกับเราซึ่งอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับเราเป็นผู้ดูแลเรานะครับ วะอะลัลลอฮิฟัลยะตะวักกะลิลมุอ์มินูนดังนั้น เอ่อผู้ที่ ผู้ที่เป็นมุมินนั้นน่ะ จำเป็นที่จะต้องฝากเนื้อฝากตัวไว้กับอัลลอฮ์นะครับจะต้องมอบหมายความไว้วางใจไว้กับอัลลอฮ์ในทุกๆเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นจากอายะห์เนี่ยเป็นอายะห์ที่ เป็น อายะห์ที่เกี่ยวกับเรื่องของอะกีดะห์นะครับว่าเป็นหลักความเชื่อว่า อะไรก็ตามแต่จะไม่สามารถจะประสบกับเราได้นอกจากอัลลอฮ์นั้นได้บัญญัติเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็อัลกุรอานในหลายๆอายะห์เนี่ยบอกกับเราเกี่ยวกับทำนองนี้นะครับ เอ่อ แล้วก็มีอายะห์หนึ่งนะนะครับที่อัลลอฮ์บอกว่ายาอายุฮัลลซีนะอามานูอินตัตตะกุลลอฮะยะญะอัลละกุมฟุรกอนันวะยุกัฟฟิรอันกุมซัยยิอาติกุม ยาอายุฮัลลซีนะอามานูอินตัตตะกุลลอฮะยะญะอัลละกุมฟุรกอนันวะยุกัฟฟิรอันกุมซัยยิอาติกุมวะยัฆฟิรละกุมวัลลอฮุซุวัลลอฮุซุลฟัฎลิลอาซีม ซึ่งมีความหมายว่าโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย ถ้าสู่เจ้านั้น ยำเกรงต่ออัลลอฮ์นะครับมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะทำให้เกิด ฟุรกอนขึ้นมานะครับหมายถึงว่าสิ่งที่จะจำแนกความดีกับความชั่วความเท็จกับความความจริงนะครับ แล้วก็จะอะไร เอ่อแล้วก็จะอภัยโทษให้กับสู่เจ้าซึ่งสิ่งที่เป็นความเลวร้ายต่างๆของพวกเจ้านะครับและอภัยโทษให้กับพวกเจ้านะครับ เอ่ออัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรง เป็นผู้ทรงอ่า มีความโปรดปรานอันใหญ่หลวงนะครับ เพราะนั้น อันนี้อายะห์นี้บอกกับเราว่าถ้าเราเป็นผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์จะให้เรานั่นน่ะสามารถที่จะแยกแยะได้ว่าอะไรถูกอะไรผิดไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่นะครับอัลลอฮ์จะให้ เห็นเหมือนกับมีเอ่อเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ว่าเครื่องจำแนกความดีกับความชั่วนะครับ เพราะนั้น เอ่อในอัลกุรอานจำนวนมากมายมหาศาลนะครับมากมายคือหลายๆอายะห์เลยที่บอกให้เรานั้นน่ะให้มุมินนั้นน่ะมีความมั่นคง มีอยู่อายะห์หนึ่งที่อัลลอฮ์บอกว่า วะลาตะฮินูวะลาตะฮซะนู วะอันตุมุลอาลานะอินกุนตุมมุมินีน สู่เจ้าทั้งหลายจงอย่าได้ย่อท้อ อย่าอย่าอย่าได้ย่อท้ออย่าได้อ่อนแอนะครับ อย่าอ่อนแออย่าย่อท้อ และอย่าเศร้าโศกเสียใจนะครับ วะลาตะฮินูวะลาตะฮซะนูวะอันตุมุลอาลานะสู่เจ้าทั้งหลายนั้นจะเป็นผู้ที่เหนือกว่า ในสภาพใดนะครับอินกุนตุมุมินีน โดยโดยเงื่อนไขที่ว่าถ้าสู่เจ้านั้นถ้าสู่เจ้าทั้งหลายนั้นเป็นมุมินอย่างแท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นนี่คืออีกอายะหนึ่งที่เอ่ออัลลอฮ์บอกว่าให้มุมินนั้นเป็นผู้ที่มีความเข้มแข็งนะครับไม่มีความหวาดกลัวใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อนี่คืออัลกุรอานที่ สร้างบรรพชนนะครับมาแล้วในยุคก่อนนะครับเพราะฉะนั้น ในอัลกุรอานเนี่ยนะครับ บอกให้เรารู้ถึงนะครับ สัจธรรมข้อหนึ่งนะครับที่ที่มนุษย์อาจจะ มองข้ามไปนะครับมองข้ามไป ในขณะที่ว่าไปมองสิ่งอื่นที่เหนือกว่านะครับนั่นก็คือว่า เอ่อ นั่นก็คือว่า อัลลอฮ์บอกไว้ในอัลกุรอานอายะห์หนึ่งว่า วะละตะจิดันนะวะละตะจิดันนะฮุมวะละตะจิดันนะ วะละตะจิดันนะอัชัดดันนาซิอาดาวะตันละตะจิดันนะอัชัดดันนาซิอาดาวะตันลิลลซีนะอามานูอัลยะฮูดวัลลซีนะอัชรกู นะครับอิลาอาคิรอายะห์ซึ่งมีความหมายว่าแน่นอนสู่เจ้าทั้งหลายนั้นจะได้พบว่า ศัตรูที่ร้ายกาจยิ่งสำหรับพวกเจ้านั้นก็คือพวกยิว และบรรดาผู้ที่ ตั้งภาคี นะครับก็คือพวกคริสเตียนนั่นเอง อันนี้คือสัจธรรมข้อหนึ่งนะครับที่ว่าเราบอกว่าละตาจิดันนะเน้นเลยว่าแน่นอนว่าสู่เจ้าทั้งหลายนั้นจะต้องพบว่าศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดสำหรับพวกเจ้าคือพวกยิวและบรรดาผู้ที่เป็นคริสเตียนผู้ผู้ที่ตั้งภาคี และอีกอันหนึ่งที่เราบอกสัจธรรมกับเราก็คือว่าอะไร อินนัชชัยฏอนอินนัชชัยฏอนละกุมอาดูวุนฟัตตะคิซูฮุอาดูวะแท้จริงชัยฏอนนั้นน่ะเป็นศัตรูสำหรับสู่เจ้า ดังนั้นจงยึดมันเป็นศัตรู นี่คือสัจธรรมอีกข้อหนึ่งนะครับในอัลกุรอานที่เป็นสัจธรรมที่ยิ่งใหญ่นะครับถ้าเรายึดมั่นในสัจธรรมข้อนี้แล้ว เราจะไม่เราจะเป็นผู้ที่ได้รับความสำเร็จในดุนยาและอาคิเราะห์ นะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้เรามาดูนะครับว่าสัจธรรมอีกข้อหนึ่งที่เป็นอาจจะเป็นสัจธรรมที่เร้นลับนะครับ ที่ อัลลอฮ์นั้นบอกกับเรานะครับว่า ในอัลกุรอานอายะห์หนึ่งนะครับอัลลอฮ์บอกกับเราว่า กัลลา บัลรอนะอะลากุลูบิฮิมมากานูยักซิบูน หาไม่ได้นะครับ หาไม่ได้กัลลาบัลรอนะ หาไม่ได้ แต่ถ้าว่ามันได้มีสนิมเกาะกินอยู่ที่หัวใจของพวกเขา มากานูยักซิบูนอันเนื่องมาจากว่าพวกเขานั้นได้ก่อเอาไว้ หมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงว่า บาปกรรมที่เราที่เราทำเนี่ยนะครับบาปกรรมที่เราทำที่เราฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์เนี่ย ที่เราเชื่อชัยฏอนและเราก็ฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์เนี่ยเป็นบาปกรรมที่เราทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องการมองการ คดโกงหรือว่าการ ที่ว่าเราไปฝ่าฝืนหรือว่าเราไปละเมิดสิทธิของผู้อื่นน่ะนะครับไม่ว่าจะเป็นบาปใดๆก็ตามแต่เนี่ยที่เรากระทำไว้ หลายๆอย่างเนี่ยมันทำให้อะไรร้อนน่ะ มันจะทำให้เกิดสนิมเกาะกินหัวใจ นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสัจธรรมอันหนึ่งว่า มันคือเหมือนกับเป็นเชื้อโรคนะครับมันเหมือนกับเป็นเชื้อโรค ที่จะเกาะกินทำให้เรานั้นน่ะเมื่อเมื่อเราทำบาปมากๆ เมื่อเราทำบาปมากๆเนี่ย มันจะมาเกาะกินที่หัวใจเรานะครับแล้วก็ ทำให้เราเป็นหัวใจตายด้าน หัวใจมืดบอดนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้เอาว่าบอกไว้ในอัลกุรอานว่าจะมีโรคอยู่โรคหนึ่งนะครับที่มันจะมาเกาะกินหัวใจ ในขณะที่โรคเอ่อเอ่อในขณะที่โควิดเนี่ยมาเกาะกินที่ปอด แต่เชื้อโรคอันหนึ่งนั้นน่ะมันมาเกาะกินที่หัวใจนั่นคือบาป ซึ่งบาปอันนี้มันเป็นมันเป็นมันเป็นโรคที่ว่า มันเข้ามาได้ทั้ง ทางตานะครับเพราะว่าเข้ามาได้ทั้งทางตาแล้วก็ทางปากด้วย เมื่อมันเข้าทางตาทางปากแล้วมันจะมาสู่หัวใจมาเกาะที่หัวใจดังเช่นที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า เมื่อบ่าวคนหนึ่งทำบาปนะครับครั้งอย่างหนึ่ง มันจะเกิดจุดดำที่หัวใจจุดหนึ่ง และเมื่อทำบาปอีกอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการมองการพูดการโกงการอะไรก็ตามแต่นะครับ มันก็จะมาเกาะกินที่หัวใจอีกหนึ่งจุดเมื่อเราทำบาปอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะครับ มันเหมือนกับเป็นเชื้อโรคที่เข้ามาทางตาพี่น้อง เข้ามาทางตาที่เราฝ่าฝืนในการมองสิ่งที่ต้องห้ามเนี่ย มันจะเป็นเชื้อโรคที่เข้ามาที่เข้ามาเกาะกินที่ที่หัวใจเรา นะครับและเมื่อเกาะกินที่หัวใจเราแล้วเนี่ย ทำให้หัวใจเราเป็นสีดำเยอะๆทำให้มันกินหัวใจเราจนหมดจนกระทั่งว่าหัวใจเราตายด้าน จนกระทั่งว่าเรานั้นน่ะไม่รู้สึกในการอ่านอัลกุรอานไม่รู้สึกในการที่เราจะการละหมาดไม่มีคูชัวนะครับการกระทำความดีต่างๆนั้นเราไม่มีรสชาติใดๆทั้งสิ้นเลยและมีหนำซ้ำมันอาจจะทำให้เรานั้นไม่อยากทำความดีสู้ได้ซ้ำไปนะครับเพราะนั้นนี่คือโรคโรคหนึ่งที่อัลลอฮ์นั้นได้บอกไว้ในอัลกุรอานโดยที่เรานั้นไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันนะครับและไม่ได้ให้ความ สำคัญกับมันและไม่ระวัง ในเรื่องโรคโรคอันนี้นะครับ ซึ่งโรคนี้นะครับ มันจะเข้ามาได้ในคนที่มานมาดเนี่ยนะครับไม่ว่าเราจะนมาดห่างไกลกันยังไงก็ตามแต่แต่เชื้อโรคนี้มันจะเข้ามาได้ทางตาของเขานะครับคนที่มานมาดแต่ว่ายืนห่างกันเนี่ยนะครับแต่ออกไปข้างนอกน่ะเชื้อโรคนี้มันจะมาทางตาได้นะครับแล้วก็มันจะมาทางทางปากได้โดยการที่เรานั้น นินทาผู้อื่น ในการที่ว่าคนที่มานมาดที่มัสยิดแล้วก็ยืนห่างกันน่ะแต่เชื้อโรคมันเข้าได้ทางปากคืออะไรการที่เขาจะนินทาผู้อื่นในการที่เขาจะเอ่อกล่าวร้ายกล่าวหาผู้อื่นนะครับซึ่งโรคเหล่านี้น่ะมันร้ายกาจมากกว่าโรคโควิดซะอีกพี่น้อง เพราะอะไรพี่น้องเพราะว่าโรคเหล่านี้นะครับมันจะทำให้เราเป็นคนที่ล้มละลายในวันกิยามะฮ์ อะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกนะครับเพราะว่าโรคโควิดเนี่ยเมื่อตายไปแล้วเนี่ยมันก็จะอะไรมันก็จะหายไปกับดิน แต่โรคเหล่านี้นะครับเชื้อโรคที่มันติดอยู่ที่หัวใจที่มันเข้ามาทางปากในการที่เราพูดโกหกในการที่เรากล่าวหาผู้อื่นในการที่เรานินทาผู้อื่นนั้นน่ะนั่นคือเชื้อโรคที่มันเข้าไปในหัวใจเราแล้วมันจะไปเกาะกินแล้วมันเชื้อโรคเหล่านี้น่ะมันจะอยู่กับเราจนกระทั่งเราตายมันก็ยังอยู่กับเราเมื่อถึงวันกิยามะฮ์นั่นน่ะ เชื้อโรคเหล่านี้น่ะมันจะเกาะกินกับเราไปถึงวันกิยามะฮ์จนกระทั่งว่าอัลลอฮ์จะนำความดีที่เราทำไว้เนี่ยไปให้ผู้อื่นจนกระทั่งว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่ล้มละลายพี่น้อง นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกเหตุใดพี่น้องมุสลิมจึงไม่ระวังโรคนี้แต่ระวังโรคโควิดนะครับซึ่งโรคโควิดเนี่ยอัลลอฮ์บอกไว้แล้วว่าสู่เจ้าทั้งหลายจะพบว่าศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดคือพวกยิว และบรรดาผู้ที่ตั้งภาคี นี่คืออะไรสัจธรรมที่อัลลอฮ์บอกไว้แล้วว่า อะไรก็ตามแต่อัลลอฮ์บอกให้หมดแล้วกว่าและอัลลอฮ์บอกให้เราว่าถ้าเรายำเกรงต่ออัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์จะให้เรามีฟุรกอน ให้เรารู้ว่าอะไรคือสิ่งผิดอะไรคือสิ่งถูกอะไรคือสิ่งที่หลอกลวง จนกระทั่งว่าโดนต้มกันไปทั้งทั้งโลกเลยแม้กระทั่งว่าหมอเนี่ยนะครับ หมอยังมายอมรับว่าเราพลาดไปแล้ว เราโดนต้มไปแล้ว นะครับนี่คือหมอยังยังออกมายอมรับเลยนะครับ เพราะนี่แหละคืออัลลอฮ์บอกไว้สัจธรรมว่าสู่เจ้าจะพบว่าศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดคือยิว ที่ยิวเนี่ยมันสร้างโรคโควิดมาเนี่ยเพื่อที่มันจะมาขายวัคซีนพี่น้อง แล้วตอนนี้มันก็มันจับได้แล้วว่าแล้วอัลลอฮ์บอกไว้ในอัลกุรอานอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรว่าละละนะบุลวันนะกุมบิชัยอิมมินัลคอฟ แน่นอนว่าเราเนี่ยจะ ทดสอบพวกเจ้าด้วยบางอย่างจากความกลัวบิชัยมินัลคอฟ ความกลัวอะไรกลัวโควิด กลัวยากจน กลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นกลัวโรคมะเร็งกลัวนู่นกลัวนี่ตรงนั้นนะครับกลัวในสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องกลัวเพราะว่าชีวิตเรานะอยู่ที่พระหัตถ์ของอัลลอฮ์ ให้เรานะเกรงกลัวอัลลอฮ์ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮ์จะดูแลเราเองและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราว่าอะไรอาญบัลลิอัมริลมุมิน อินอัศาบะฮู ฎอรอ ซะบรฟะกานะ อินละอาญบัลลิอัมริลมุสลิอัมริลมุมินวะอินละวะลัยซะซาลิกะอิลลาลิลมุมิน อินอัศาบะฮูฎอรอซะบรฟะกานะค็อยรันละฮูวะอินวะอินอัศาบะฮู ซัรรอ ชะกรฟะกานะค็อยรันละฮูหมายถึงว่า เป็นเรื่องที่แปลกมากเป็นเรื่องที่แปลกจริงๆและเรื่องแปลกเนี่ยจะไม่ประสบกับใครนอกจากมุมินคือเมื่อเขาประสบกับสิ่งที่เคราะห์กรรมเป็นโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าประสบกับภัยพิบัติหรือว่าประสบกับชะตากรรมที่ไม่ดีเคราะห์ร้ายเนี่ยเคราะห์กรรมต่างๆเนี่ยเขาอดทน นั่นก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขา ถ้าเผื่อว่าสิ่งที่เกิดที่เป็นสิ่งที่ดีความดีต่างๆมาประสบเขาเขาขอบคุณอัลลอฮ์มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขาเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นไข้เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ อัลลอฮ์จะลบล้างบาปจากเราไปพี่น้องนี่คือข่าวดีนะครับ ถ้าเราเป็นโรคอะไรเนี่ยนั่นคือข่าวดีที่อัลลอฮ์รักเราแล้ว ที่อัลลอฮ์นั้น กำลังต้องการที่จะลบล้างบาปไปจากเรานะครับทีละเล็กทีละน้อย แต่คนที่กลัวว่าจะเป็นโรค กลัวที่จะเป็นโรคน่ะคือเขาน่ะกำลังรักที่จะให้บาปกรรมน่ะอยู่ติดอยู่กับเขานะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องเชื่อมั่นในอัลลอฮ์นะครับว่าถ้าเราเป็นนะครับอัลลอฮ์บอกว่าอิซา อิซาจาอะอิซาจาอะจาลุกุม ลายัสตะคิรูลายัสตะคิรูนะซาอะตะวะลายัสตักดิมูนเมื่ออาญัลของคนใดคนหนึ่งมาอย่างท่านน่ะ ไม่มีใครเลยที่จะรอสักหนึ่งนาทีหรือว่าจะเอ่อ จะให้เร็วสักหนึ่งนาทีหรือว่าจะให้ช้าไปอีกหนึ่งนาทีไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเรารู้อยู่แก่ใจครับพี่น้องว่าถ้าความความตายมาเนี่ยนะครับ อะไรก็รั้งไม่อยู่นะครับอย่าว่าแต่โควิดเลย เดินไปเนี่ยตกหัว ล้มไปก็ตายได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น โควิดโคอะไรเนี่ยนะครับมันคือแค่เป็นเป็นสาเหตุเท่านั้นถ้าอัลเลาะห์จะเอาเรานะครับไม่ต้องโควิดหรอกอะไรก็ตายได้หมดแต่เรานั้นไปกลัวโควิดเพราะอะไรเพราะเราไม่เชื่อในสัจธรรมที่เขาบอกว่ายิวนั้นคือศัตรูอันร้ายกาจ นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องขอให้เรามีความมั่นใจว่าอะไรก็ตามแต่ถ้าเราเป็นเราก็ไม่ตายและถ้าเราเป็นโรคอะไรก็ตามแต่ถ้าเราเป็นน่ะอัลเลาะห์ก็จะลบล้างบาปไปจากเราและไม่ดีหรอกครับพี่น้อง เพราะนั้นขอให้เรานั้นเป็นมุมินที่แท้จริงขอให้เราเป็นมุมินที่เชื่อมั่นในอัลกุรอานนะครับอัลลอฮ์บอกกับเราหลายๆอย่างทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่มีความมั่นใจและไม่หวั่นเกรงใดๆทั้งสิ้นนะครับอย่าตกเป็นเหยื่อของพวกยิวนะครับพี่น้องขอให้เรานั้นเป็นมุมินที่แท้จริงอย่าเป็นตกเป็นเหยื่อของมุมินของพวกพวกพวกยิวที่อัลลอฮ์บอกแล้วว่ามันคือศัตรูของของเราเราเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องนะครับมาเข้าใจเสียใหม่ว่าเราจะต้องเกรงกลัวบาปที่ว่าตาเรามองเนี่ยนะครับ แล้วก็มันจะเป็น มองสิ่งที่ฮารอมเนี่ยแล้วมันจะเข้ามาเป็นจุดดำในหัวใจเราเนี่ยแล้วมันจะเกาะกินหัวใจเราจนกระทั่งว่าหัวใจเราจะตายด้านพี่น้องการที่เราพูดนินทาผู้อื่นหรือกล่าวหาผู้อื่นโดยที่เรานั้นไม่ไปขอไม่ไปขอ ฮาลาลจากเขาไม่ไปขอ ขอ ความผิดไปบอกเขาว่าเราทำผิดไปแล้วเพื่อให้เขาจะได้อะไรเพื่อให้เขาจะได้ ยกโทษให้กับเราถ้าเราไม่เตาบะห์อย่างแท้จริง เชื้อโรคเหล่านี้มันจะเกาะกินอยู่ที่หัวใจแล้วมันจะไปถึงวันเกียรติพี่น้องแม้จะท่องแม้จะแม้ว่าเราจะถูกกบกบที่ดิน ฝังดินไปแล้วโรคนี้มันจะกลายไปมันจะอยู่กับเราจนกระทั่งทำให้เรานั้นเป็นผู้